จังหวัดนครนายก วัดหลวงพ่อปากแดง จัดพิธีนอนโลงศพสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ฝึกตายก่อนตายจริง ฝึกสติให้คิดไว้ว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตาย ที่วัดหลวงพ่อปากแดง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ได้จัดให้มีการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา นอนโลงศพฝึกตายก่อนตายจริง ฝึกสติให้คิดได้ว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตาย โดยมีหลวงพ่อบุญมี คุณวโร เป็นพระเจ้าพิธีในการทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา โดยมีโลงศพตั้งเรียงรายกันเป็นจำนวน 5 โลง โดยมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจในพิธีกรรมในการนอนโลงศพเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา จุดประสงค์ของการจัดพิธีดังกล่าว ไม่ใช่เพียงเพื่อการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอย่างเดียว แต่ยังต้องการสื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าที่สุดแล้วทุกคนก็ต้องตาย โดยมีพระสงฆ์จะสวดบังสกุลตาย ให้ผู้ที่นอนโลงศพ จะหันหัวไปทางทิศตะวันตก และกลับหัวมาทางทิศตะวันออก พระสงฆ์จะสวดบังสกุลเป็น พร้อมให้ศีลให้พร เพื่อให้สิ่งชั่วร้ายและสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงออกจากตัวไป โดยทางวัดหลวงพ่อปากแดง ได้จัดพิธีกรรมการนอนโลงศพเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาวันละ2รอบ ในรอบเช้า 9:30 น.ส่วนในรอบบ่าย 13:30 น.หรือนักท่องเที่ยวพร้อมเมื่อไรก็จะทำพิธีกรรมนอนโลงศพให้ได้เลย มีทำพิธีกรรมนอนโลงศพทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ หากใครพบเจอเรื่องหนักๆหรือเรื่องร้ายๆมาลองสะเดาะเคราะห์เพื่อต่อชีวิตเริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้ที่วัดหลวงพ่อปากแดงได้ครับ สุกันวลีสุวรรณรายงาน